รีวิวลูกบิดประตู สแกนลายนิ้วมือนะครับ อันนี้เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ ดันไม่ได้ สแกน เข้าได้นะครับ นี่ เปิดไฟดู ก็ก็คือการทำงานนะครับ ถ้าไม่ไม่ได้สแกนลายนิ้วมือเดือยจะไม่โผล่นะครับ สามารถปิดเข้าไปได้เลย ครับ นี่ แต่ข้างนอกเข้าไม่ได้นะครับ แต่ข้างในเปิดได้เลย นี่นะครับ ก็คือไม่ต้องซีเรียสอะไร ก็คือปิดไปได้เลยครับ นอกจากสแกนเข้าอย่างเดียว นี่นะครับ สี่ห้าคนในห้องได้สบาย นี่ครับนะเดือยเดือยเดือยจะไม่ทำงาน แต่สแกน ไฟเขียวขึ้นปุ๊บ กดได้แล้ว นะครับ ประมาณสักสามวิจะล็อกอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมหนึ่งสองสามปุ๊บล็อก <laughs> เยี่ยม ราคาถูกนะครับ เดี๋ยวส่งแปะลิงก์ให้